สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ INTHEYOSTUDIO Channel YouTube ที่จะเจาะลึกถึงเนื้อเรื่องต่างๆ ทั้งจากเกม CookieRun และวรรณกรรมที่น่าสนใจ ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับคุกกี้ศาสตราจารย์ ผู้ใช้เวทมนต์กาแฟรสขมเกินจะหยั่งถึง คุกกี้ผู้ร่วมก่อตั้งสถาบันเวทมนต์พาเฟเดีย ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปพบกับ Espresso Cookie คุกกี้เอสเปรสโซ่ ในวิดีโอนี้ทางเราจะขอนำเสนอข้อมูลส่วนใหญ่จาก CookieRun Kingdom โดยจะมีการเสริมข้อมูลบางส่วนจาก CookieRun Oven Break และ CookieRun Sweet Escape Adventure ซึ่งแน่นอนว่าเนื้อเรื่องทุกๆอย่างที่มาจากหนังสือการ์ตูนใดๆของ CookieRun จะไม่เป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับเกมอย่างสิ้นเชิง อุณหภูมิที่แม่นยำ ปริมาณเมล็ดกาแฟที่ถูกต้อง เวลาในการคั่วที่เหมาะสม ทุกอย่างต้องอยู่ในลำดับที่สมบูรณ์แบบเพื่อให้งานออกมาตามแผนที่สุด เขามักจะยุ่งอยู่ตลอดเวลาในฐานะของผู้ก่อตั้ง Coffee Magic School บ่อยครั้งที่เขามักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นจอมเวทมนต์ดำ อาจารย์สีเข้มตัวนี้ก็ไม่อาจเสียเวลาอันมีค่าไปกับคำอธิบายที่ไร้ความหมายได้ คืนแล้วคืนเล่า คุกกี้ผู้บุกเบิกเวทมนต์ตัวนี้ทำงานอย่างหนักเพื่อทำให้การบดและการชงกาแฟของเขาออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นก็คือเรื่องราวคร่าวๆของคุกกี้เอสเปรสโซ่อาจารย์หนุ่มผู้หมกมุ่นอยู่กับการทำกาแฟที่ละเอียดอ่อน และการแสวงหาเวทมนต์รูปแบบใหม่ๆ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาจารย์เอสกันอีกนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเขากันให้มากขึ้น และเนื่องจากคุกกี้ตัวนี้มีเรื่องราวที่สามารถพูดถึงและเชื่อมโยงไปได้ในหลายประเด็น แอดจึงขอขึ้นคำว่าทฤษฎีผีเผือกไว้หน่อยนะครับ เริ่มที่ดีไซน์การออกแบบครับ แน่นอนครับว่า topic หลักของคุกกี้ตัวนี้คือกาแฟเอสเปรสโซ่ มันคือกาแฟที่มีรสเข้ม มีวิธีชงโดยการใช้แรงอัดไอน้ำหรือน้ำร้อนผ่านเมล็ดกาแฟที่คั่วบดละเอียด ผสมเข้ากับคอนเซปต์ของทั้งคุณครูและจอมเวทจนออกมาเป็นคุกกี้มาดเนี้ยบผู้ดูสุขุมและทรงภูมิตัวนี้ ซึ่งจากที่ใช้กาแฟเป็นหลักในการออกแบบ องค์ประกอบต่างๆของจานเอสก็จะเป็น detail ที่อ้างอิงมาจากกาแฟ ทั้งดีไซน์ของตัวละคร อุปนิสัย คอร์สตลอดจนเนื้อเรื่องเลยทีเดียว ต้นกำเนิดของคุกกี้ตัวนี้ภายในเกมไม่มีบอกหรอกครับ แต่จากการที่มีภาพ concept art ใน art book ของ CookieRun Kingdom ที่แสดงให้เห็นถึง Coffee Tribe หรือเผ่ากาแฟ ซึ่งเป็นชนชาติของคุกกี้กลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกับอาณาจักรดาร์กโกโก้ ด้วยลักษณะเฉพาะที่ไม่จำเป็นต้องนอนหลับ และทักษะความว่องไวของพวกเขา ชนกลุ่มน้อยนี้จึงเป็นเหมือนกับหน่วยสอดแนมของอาณาจักร ดังนั้นการที่จะบอกว่าจานเอสเป็นคุกกี้ชาวดาร์กโกโก้ก็คงจะสมเหตุสมผลพอสมควรครับ ในปัจจุบันจานเอสน่าจะทำหน้าที่เป็นอาจารย์อยู่ที่สถาบันเวทมนต์พาเฟเดีย และเขาก็ยังเป็นถึงผู้ก่อตั้งสถาบันแห่งนี้อีกด้วย จากเรื่องราวของ Parfaedia Institute จะเห็นได้ว่าจานเอสเป็นคุกกี้ผู้เชี่ยวชาญ Magic Coffee นั่นจึงทำให้จานได้รับหน้าที่สอนในรายวิชานี้ ซึ่งการสร้าง Coffee Magic นั้นมันต้องใช้ความแม่นยำและประสบการณ์ ดังนั้นในหลาย ๆ คลาสของจานเอสนักเรียนของเขาก็มักจะประสบปัญหาต่างๆ โดยที่จานจะคอยให้คำปรึกษาอยู่เสมอ แต่ถึงอย่างนั้นจานก็ยังหงุดหงิดอยู่บางครั้งที่การทดลองของนักเรียนออกมาไม่ดีเท่าที่ควร มีประโยคนึงของจานเอสในเรื่องราวครับที่แอดชอบมากๆ ประโยคนี้เนี่ยจะเป็นประโยคที่จานเอสพูดกับนักเรียนครับ ชี้ให้เราเห็นว่าในฐานะอาจารย์แล้วเนี่ยจานเอสมีทัศนคติที่ดีมากๆต่อการศึกษาหาความรู้ สิ่งที่น่าสนใจในเรื่องราวนี้คือการทดลองเพื่อสร้าง Coffee Magic ซึ่งจากการทดลองของเรานักเรียนเนี่ยการทดลองนี้มันออกไปในทางการปรุงยามากกว่าจะเป็นการร่ายคาถาเวทมนต์ ถ้าเราอ้างอิงจาก Coffee Desolation ของจานเอสอย่าง Blooming Laboratory จะเห็นได้ว่าการทดลองนี้มันคืองานวิจัยเพื่อสกัดกาแฟออกมา ดังนั้นการสอนของจานเอสจึงไม่ใช่การสอนใช้เวทมนต์แต่เป็นการสอนการปรุงยาที่ใช้เสริมพลังให้กับเวทมนต์มากกว่า จานเอสได้มีบทบาทในเรื่องราวของ Good Careless and Yet เรื่องราวจะเล่าถึงจานเอสและพาลาดินมาร์แลนด์ที่ร่วมกันสร้างโรงละครหุ่นกระบอก ร่วมกับคุกกี้นักแปลธาตุและคุกกี้น้ำตาลหิมะ มันเป็นการสร้างโรงละครหุ่นกระบอกที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมอันยาวนานของรีพับลิก ซึ่งการสร้างก็เป็นไปได้ด้วยดี จนในตอนที่พวกเขาต้องการวัสดุพิเศษมาใช้สร้างโรงละคร จานเอสก็เลยต้องออกไปตามหามัน ซึ่งเมื่อคุกกี้นักแปลธาตุรู้ดังนั้น เธอก็บอกให้พาลาดินมาร์แลนด์ตามไปด้วย เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตราย ในตอนท้ายของเรื่องราวเนี่ยจานเอสก็ได้แบกร่างที่สะบักสะบอมของพาลาดินมาร์แลนด์กลับมาที่อาณาจักร และโรงละครก็ถูกสร้างเสร็จเรียบร้อย โดยที่ความสัมพันธ์ของจานเอสและพาลาดินมาร์แลนด์มีการขยายความเพิ่มเติมใน Bond Story We've Never Met เรื่องราวจะเล่าถึงเมื่อครั้งอดีต ในตอนที่จานเอสและพาลาดินมาร์แลนด์ได้พบกันที่รีพับลิก ในตอนนั้นเองที่มีเหตุการณ์ความโกลาหลเกิดขึ้นในโลกคุกกี้ ทั้งสองจึงได้เดินทางออกจากรีพับลิก โดยมีเป้าหมายคือการเดินทางตามหา Spirit Gem ทั้ง 5 ซึ่งจานเอสได้รับเลือกให้เป็นผู้นำของเหล่าคณะเดินทาง จากการลงความเห็นของพลเรือน ในระหว่างการเดินทางนั่นเอง พาลาดินมาร์แลนด์ที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าอัศวิน ก็พยายามพูดคุยและตีสนิทกับจานเอส แต่จานเอสก็เลือกที่จะเมินเฉยอย่างเย็นชา ก่อนที่ทั้งสองจะได้มาพบกันอีกครั้งในอาณาจักรของเหล่าคุกกี้ จากเรื่องราว2เหตุการณ์นี้มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่2เรื่องครับ เรื่องแรกคือเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยลงรอยกันระหว่างจานเอสและพาลาดินมาร์แลนด์ ทั้งนี้ก็อาจจะมาจาก2ปัจจัย กรณีแรกก็คือนิสัยที่ต่างกันสุดขั้วของทั้งคู่ พาลาดินมาร์แลนด์เนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นคุกกี้ที่มั่นอกมั่นใจในตัวเอง และชอบทำอะไรโผงผางอยู่เสมอ ในขณะที่จานเอสเป็นคุกกี้ที่ดูนิ่งเงียบและทำอะไรมีแบบแผนตลอด ส่วนกรณีที่2คือเรื่องของพลัง จานเอสเนี่ยเขาเป็นคุกกี้นักเวท ผู้ใช้เวทมนต์กาแฟในระดับปรมาจารย์ แต่พาลาดินมาร์แลนด์ใช้เวทมนต์แห่งแสง ดังนั้นการที่จานเอสจะรู้สึกปลื้มน้อยเขาก็เป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้ครับ เรื่องที่2ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเนี่ยก็คือเรื่องของ Republic หรือสาธารณรัฐ อันเป็นสถานที่ที่ทั้งจานเอสและพาลาดินมาร์แลนด์เคยอยู่ก่อนจะออกเดินทางมาถึงอาณาจักรของเหล่าคุกกี้ ภายในเกมไม่มีบอกหรอกครับว่ามันตั้งอยู่ตรงไหน แต่จากคำบรรยายในเรื่องราวของ We've Never Met จะกล่าวว่า Republic ตั้งอยู่ห่างไกลจากทะเล จากประโยคสั้นๆประโยคนี้ Republic อาจจะตั้งอยู่แผ่นดินทางตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีชื่อแผ่นดินที่เขียนว่า Unknown ที่แปลว่าไม่ทราบ โดยมันเป็นแผ่นดินที่อยู่ห่างจาก Dragon Graveyard ในข้ามฟากทะเลพอดี เวลาต่อมาจานเอสก็ได้ไปมีบทบาทอีกครั้งในเรื่องราวของ An Odd Lit by Beacons โดยเรื่องราวนี้จะเล่าต่อจาก Flame of Unity เมื่อคุกกี้ชูครีมสามารถจุดเปลวไฟแห่งปณิธานสำเร็จแล้ว เหล่าคุกกี้มากมายก็ได้มารวมตัวกันเพื่อต่อกรกับเหล่าอสูรจากประตูมิติ ซึ่งหนึ่งในศัตรูที่พวกเขาต้องสู้ด้วยคือมังกร เมื่อพูดคุยกันไปได้สักพัก จานเอสก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับเหล่ามังกร เพื่อที่จะสามารถสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จานเอสจึงได้ไปหาข้อมูลเพิ่มที่พิพิธภัณฑ์ และได้พบกับคุกกี้เอแคร์ที่นั่น และขอยืมเอกสารเกี่ยวกับการทำสงครามกับมังกร ในตอนท้ายของเรื่องราว จานเอสและคุกกี้ตัวอื่นๆก็ร่วมสู้กับมังกรแดง โดยการร่วมมือกันของทุกตัว และทักษะสุดแข็งแกร่งของคุกกี้ซีลอน พวกเขาก็สามารถกำราบดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรลงได้ จากเรื่องราวนี้เนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจมากๆ น่าสนใจถึงขนาดที่แอดต้องเอามาใส่ในวิดีโอนี้เลย ตอนหนึ่งของเรื่องราว คุกกี้นมได้ชวนให้คุกกี้ตัวอื่นดื่มนม ในตอนนั้นเองที่ครูลาเต้ได้ทำในสิ่งที่เป็นอันตรายต่อคุกกี้สยชาติ นั่นคือการเติมนมลงไปในกาแฟ สร้างความไม่พอใจให้กับจานเอสและแอดมินมากๆครับ ต้องบอกก่อนว่าแอดเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟมากๆ การที่แอดกินกาแฟเนี่ยแอดจะไม่ค่อยปรุงอะไรสักเท่าไหร่ ดังนั้นในกรณีนี้เนี่ยแอดจึงขออยู่ทีมเดียวกันกับจานเอสนะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับอยู่ทีมไหนระหว่างทีมครูลาเต้เติมนมลงไปในกาแฟ กับทีมจานเอสไม่เติมนมลงในกาแฟ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ กลับมาเข้าสู่เรื่องราวกันต่อนะครับ เรามาพูดถึงพลังและความสามารถของจานเอสกัน ทักษะของจานเอสอยู่ในฐานะนักเวท จากเรื่องราวทั้งหมด แน่นอนอยู่แล้วครับว่าจานเอสเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง Coffee Magic หรือเวทมนต์กาแฟ กล่าวกันว่ามันคือเวทมนต์รสขมที่เป็นพลังเวทสีขุ่นผู้ที่ร่ายเวทนี้เนี่ยจะต้องมีความชำนาญละเอียดอ่อนและแม่นยำแต่สำหรับเวทมนต์ชนิดนี้มีผู้เล่นหลายคนนะครับที่สงสัยว่ามันจัดเป็นส่วนหนึ่งของเวทมนต์แห่งความมืดหรือเปล่า เพราะถ้าเราสังเกตในหลายๆจุด ทั้งจากการที่ตัวของเวทมนต์มีสีที่ออกไปในโทนมืด แถมยังมีดีไซน์ของเมล็ดกาแฟ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับดวงตาปีศาจ เพราะถ้าเราดูจาก artwork ต่างๆ ดวงตาปีศาจแบบนี้มักจะเกี่ยวข้องกับพลังเวท Black Magic แถมอุปนิสัยของจานเอสก็ไม่ค่อยปลื้มเวทมนต์แห่งแสงเท่าไหร่ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้เองครับที่ทำให้ Coffee Magic ถูกเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Black Magic แต่ถ้าถามแอดเนี่ย แอดว่าไม่น่าใช่เท่าไหร่ครับ นั่นเป็นเพราะจากคำพูดของคุกกี้ทับทิมในเรื่องราวของคุกกี้ Soft Darkness นางบอกว่าสิ่งใดก็ตามที่ถูกพลังมืดเข้าครอบงำ สิ่งนั้นจะโหยหาซึ่งพลังและการทำลายล้าง เห็นได้จากหลาย ๆ เหตุการณ์ครับ เช่นตอนที่คุกกี้นักธนูหัวเขียวหล่อเฟี้ยวเกียวกุ้งพุ่งทะยาน ถูกคำสาปของคุกกี้ทับทิม จิตใจของเขาก็กลายเป็นคุกกี้ที่ต้องการทำลายทุกชีวิต แต่สำหรับเวทมนต์กาแฟ จานเอสก็ยังคงมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน และก็ไม่โหยหาซึ่งพลัง เช่นเดียวกับครูลาเต้ที่ก็ใช้เวทมนต์ของเธอได้ตามปกติ ปัจจุบันในแฟรนไชส์เกม CookieRun จานเอสมี costume อยู่ทั้งหมด 2 รูปแบบ ได้แก่ costume ปกติ Espresso Cookie คุกกี้ศาสตราจารย์แห่งวิชาเวทมนต์กาแฟ ผู้หมกมุ่นในงานวิจัยที่ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบและแม่นยำ costume Roasted to the Char เรื่องราวของจานเอสที่ได้ค้นพบวิธีใหม่สำหรับการสกัดกาแฟ ซึ่งเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิและความดันที่สูงขึ้น เขาจึงสามารถชนะความง่วงได้มากขึ้นเช่นกัน และทั้งหมดในวิดีโอนี้คือเรื่องราวของคุกกี้เอสเปรสโซ่คุกกี้ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์เวทกาแฟ และนักเวทที่คล้ายกับชาวมนต์ดำ ถ้าชอบการนำเสนอวิดีโอทางเราก็ฝาก INTHEYO Studio ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนทางช่องของเราก็สามารถ donate มาได้ที่ QR code นี่เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนด้วยนะครับผม เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYO Studio จึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่าน และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ